ข้อ 34 ครับ if จุดจุดจุด and จุดจุดเท่ากับ 1 นะ find the value of 3กำลัง a บวก2กำลัง b โอ้โห ทำไงดี เอาสองสมการนี้ก่อนนะครับ มีอะไรเหมือนกัน มี 2กำลัง a กับ 3กำลัง b เหมือนกันนะครับ พี่มองเป็น x กับ y แล้วกัน x บวก y เท่ากับ 7 กับ x ลบ y เท่ากับ 1 อ้าว หา x กับ y กันนะครับ เอาสองสมการมาบวกกัน 1 บวก 2 นะครับ x บวก x ได้ 2x y ลบ y หายไปเหลือเป็น 8 เพราะงั้น x คือ 4 x ของเราคืออะไรนะครับ 2กำลัง a เท่ากับ 4 4 ก็คือ 2กำลัง 2 เพราะงั้น a คือ 2 เสร็จแล้วท่อนที่ 1 ต่อมา เอา 1 กับสมการที่ 2 มาลบกันเพื่อกำจัด x หรือจะเอาค่า x เนี่ยไปแทนค่าเลยก็ได้นะไปแทนค่าเลยอย่างนี้ก็ได้นะครับ จะได้ y เท่ากับเท่าไหร่ 3 ถูกไหมy เท่ากับ 3 y คือ 3กำลัง b เท่ากับ 3กำลัง 1 b ก็คือ 1 เสร็จแล้วเว้ย เนี่ย ง่ายไหม3กำลัง a บวก 2กำลัง b 3กำลัง 2 บวก 2กำลัง 1 ได้เป็น 9 บวก 2 เท่ากับ 11 ครับ